ลุงบุญเดินลากไม้เท้าผ่านซอยแคบๆ ด้วยจังหวะที่คุ้นเคย เสียงปลายไม้กระทบพื้นดิน สลับกับเสียงฝีเท้าเบาๆ ของแมวสีสวาดตัวหนึ่ง ที่เดินนำหน้า เทาเป็นแมวที่ไม่พูดมาก แต่รู้หน้าที่ดี มันจะหยุดเมื่อถึงทางแยก ส่งเสียงเบาๆ ให้ลุงบุญรู้ว่าต้องเลี้ยวไปทางไหน ลุงบุญตาบอดมาตั้งแต่ยังหนุ่ม เขาเคยเป็นช่างไม้ มีมือที่แม่นยำและใจที่นิ่ง แต่เมื่อสายตาหายไป เขาก็เหลือแค่เสียงและกลิ่นเป็นเพื่อน จนกระทั่งเทาเข้ามาในชีวิต เทาไม่ใช่แมวที่ใครให้มา มันเดินเข้ามาเองในเย็นวันหนึ่ง แล้วไม่เคยจากไปอีกเลย ทุกเช้า เทาจะพาลุงบุญไปตลาด ลุงจะซื้อผัก ซื้อข้าว แล้วกลับมานั่งแกะใบไม้แห้งที่เก็บมาไว้ดมกลิ่น ลุงบอกว่า ใบไม้บางชนิดมีกลิ่นเหมือนความทรงจำ วันหนึ่ง เทาไม่กลับบ้าน ลุงบุญนั่งรอจนค่ำ เรียกชื่อเทาเบาๆหลายครั้ง แต่ไม่มีเสียงตอบ เขาเดินออกจากบ้านด้วยไม้เท้าและเสียงเรียก เทาเอ้ย เทาเอ้ย คนในตลาดเห็นลุงบุญเดินวนไปมา ก็ช่วยกันตามหา บางคนไปดูหลังร้าน บางคนเดินไปที่วัด แต่ไม่มีใครเจอเทา ลุงบุญกลับบ้านด้วยความเงียบ เขาไม่พูดอะไรกับใครอีกเลย แค่ตื่นเช้ามา แล้วนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม ไม้เท้าวางอยู่ข้างตัว ใบไม้แห้งวางอยู่บนตัก แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่เขาคุ้นเคย หลายวันผ่านไป ลุงบุญยังคงนั่งอยู่ที่เดิม จนเย็นวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเมี้ยวเบาๆจากหน้าประตู เทากลับมา ขาข้างหนึ่งของมันมีแผล และในปากคาบใบไม้แห้งใบหนึ่งที่ลุงเคยชอบดม ลุงบุญยิ้มทั้งน้ำตา เขาลูบหัวเทาเบาๆ แล้วพูดว่า เอ็งเห็นแทนตา ข้าก็จะเป็นมือให้เอ็ง ตั้งแต่นั้นมา เทาไม่เดินนำอีกแล้ว มันเดินข้างๆลุงบุญแทน และลุงบุญก็ใช้มือสัมผัสทางแทนไม้เท้า เขาไม่กลัวหลงทางอีกแล้ว เพราะเขาไม่ได้เดินคนเดียว
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ